ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
คุณครูแหม่มค่ะ
คุณครูเล็กนะคะ
คุณครูมิ้นค่ะ
และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปแนะนำตัวเองมาทำความรู้จักคุณครูและเพื่อนๆในห้องของเรากันนะคะ เด็กๆ
ค่ะเมื่อรู้จักชื่อเพื่อนและชื่อตัวเองแล้วนะคะ เรามารู้จักถึงเพศบ้างนะคะ ว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ
วันนี้คุณครูมีชาร์ตเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายมาให้เด็กๆรู้จักนะคะ เด็กผู้ชาย ภาษาอังกฤษ B O Y boy เด็กผู้ชายนะคะ เด็กๆมาดูความแตกต่างระหว่างเด็กผู้ชายนะคะ กับเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายลักษณะทรงผม ผมจะสั้นนะคะ เด็กผู้ชายจะใส่กางเกง แล้วพูดด้วยคำลงท้ายว่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วไปดูนะคะว่าเด็กผู้หญิงแตกต่างกับเด็กผู้ชายกันยังไงนะคะ
เด็กผู้หญิงนะคะ ภาษาอังกฤษ GIRL girl เด็กผู้หญิงนะคะ ลักษณะของเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงจะมีผมยาวนะคะ จะมีผมยาว เด็กๆนะคะ สามารถปล่อยผมหรือมัดผม หรือถักเปียแล้วก็ติดกิ๊บที่ผมให้สวยงามได้นะคะ เด็กผู้หญิงนะคะจะใส่กระโปรง หรือว่าเด็กๆชอบรองเท้าส้นสูงก็สามารถใส่รองเท้าส้นสูงได้นะคะ แล้วก็คำลงท้ายของเด็กผู้หญิงนะคะ จะเป็นคำว่าค่ะ เช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นต้นค่ะ
เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
ค่ะเมื่อรู้จักตัวเองแล้วนะคะ ว่าเป็นเพศหญิงหรือผู้ชาย เรามาดูนะคะ มาดูใบงานกันค่ะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีเพศของตนเองนะคะ อย่างเช่น คุณครูเป็นผู้หญิง คุณครูก็จะระบายสีรูปเด็กผู้หญิงนะคะ ส่วนรูปเด็กผู้ชายเราจะไม่ระบายนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นเด็กผู้ชาย เด็กๆก็ระบายแต่รูปเด็กผู้ชายนะคะ รูปเด็กผู้หญิงไม่ต้องระบายนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ